สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกมมันชื่ออะไรวะ ชื่อแม่งยาวมากเลย เออ ช่างมันเถอะ เอาง่ายๆคือชื่อย่อมันชื่อ Tabs Totally Accurate Battle Simulator เออ ใช่ กูจำมันได้แล้ว นี่ เฮ้ย ตอนนี้มีอยู่600อันนี้น่าจะเป็นยุคไหนวะ สมัยที่ไดโนเสาร์ยังไม่สูญพันธุ์ <laughs> มีกี่ตัววะเนี่ย6ตัว เราจะเอาอะไรไปสู้ดี เรามี600ใช่ไหมเนี่ย เราจะเอาอันนี้คนป่าก็ต้องสู้ด้วยคนป่า นี่ ตั้งแถวตั้งรับมา3เราต้องมีโล่ด้วย นี่อย่างละ3ไป อันนี้อะไร หน่วยยิงด้านหลัง2เอ้ย ไม่ได้แล้วอ่ะ มีตัวเดียว ช่างมันเถอะ ไปดูดิ ขณะนี้ หน่วยคนป่าเก่ากับคนป่าใหม่กำลังต่อสู้กัน หน่วยคนป่าใหม่มีอาวุธที่ เยอะกว่า เขาต้องสู้กันแย่งเนื้อไดโนเสาร์กัน เขาได้ต่อย แต่ดูเหมือนว่าจะมีคนป่าคนหนึ่งกำลัง สู้แล้วก็น็อกไป เนื้อไดโนเสาร์กลายเป็นของฝั่งสีแดง อันนี้มีอะไรวะ 3 4 5 10 ตัวเหรอปลาหอก10ตัวเหรอ เฮ้ย แต่เรามี800แล้ว กำลังเราน่าจะเยอะกว่า เราจะเอาแค่พวกปลาหอกดีไหม ไป ลองไปดู5 10 ตัว 10 เท่ากันได้ไหม เอาตังค์ไม่พอวะ ชิบละ เดี๋ยวเอาใหม่ เอากองโล่มา เราเน้นด้านหลัง แล้วก็ เฮ้ย ปลาหอก เอาโล่มา3อันนี้3แล้วก็ปลาหอกอีก2โอเค มาแล้ว จังหวะนี้ ฝ่าย กระบองของเรา ฝ่ายไม้ตะบอง เป็นยังไง ตีเข้าไป แต่โล่เราหายหมดแล้ว โดนปลาหอกรัวๆ แต่ว่าเขาสองคนยังร่วมมือกัน แต่ว่า โล่ของเรายังไม่ตายว่ะ โล่ยังเอา หน่วยปลาหอกด้านหลังกำลัง ยิง cover ในขณะที่หน่วยโล่ <laughs> เอาโล่มาตีตบหน้าเลย เอาหน่วยโล่โดนแล้ว เฮ้ย ศึกตัดสิน ใครปาเร็วกว่ากัน สีแดงชนะเรียบร้อย ดูดิ มีอะไรบ้างวะ กองทัพมันเยอะยังวะ Protector นี่ เอามา2พอ แล้วก็ นี่ มาอีก3เฮ้ย ตัวอะไรอะ ปลาหินเหรอ ลิงลพบุรี <laughs> ไอตัวเนี้ยโบนเมดนะ แต่ว่ามีเวทมนต์หรือเปล่า มีอาคมเหรอ นี่มันยุคไดโนเสาร์ นายจะเล่นของอย่างนั้นไม่ได้ ติดตั้งหน่วยยิงระยะไกล2พลทหาร แล้วก็ พลที่3ไป หน่วยตั้งรับ เอาหน่วยระยะประชิดมาอีก3 4 หน่วยยิง cover อยู่ด้านหลัง อีกอันไม่ได้วะ เอา protector มาอีกหนึ่งแล้วกัน ไป ขณะนี้สงครามได้เริ่มขึ้นแล้ว ศึกระหว่าง เฮ้ยเฮ้ย ไอตัวนี้เหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาละ ขณะนี้ฝั่งของเรากำลังเสียเปรียบอย่างหนักเนื่องจากฝั่งศัตรูมีคนเล่นอาคมมายังไงอะฮะขณะนี้ฝ่ายสีแดงของเราเหลือแค่ฝ่ายซุ่มยิงแล้วก็ตายไปเรียบร้อยเอาละยังไงให้ชนะดีวะ ปาหอกทุกตัวเลยดีไหม ไปดิ11ตัวไปปาทุกตัวเลยมาป๊อปปั๊บ โดนไป เรียกว่าฝ่ายปาหอกโดนหินไปแล้วตัวหนึ่ง โป๊ะเอ้ย ใส่กันนัวมาก นี่เขาเรียกหอกมาแล้วยังไง ไป แต่รู้สึกเหมือนว่าจะซ้ำรอยเดิมอะ สีแดงของเราเอายังไง ปาหอกเอ้ยปาไม่โดนเลย โดนไหมเอ้ย ตีหลังเพื่อน เราจะยังไงดีวะไอ้พวกเนี้ยก๊อป line up ได้ไหมไม่ได้เราไม่มีไอ้พวกกระดูกไม่ต้องเอาตัว protect นี่แหละ ทุกตัวเอาตัวนี้เลยไปจำนวนละมากกว่า เล่นน้ำเหรอฮะเล่นน้ำเหรอเอาไปโดนไป อะไรลิงลพบุรี เฮ้ยเฮ้ย มันมีน้ำอีกตัวมันมีน้ำอีกตัวยังไงเฮ้ย ฟาดเบ้าหน้าไปหนึ่งที ฟาดเอวไป จากนั้นเฮ้ยเฮ้ย ถือไว้ทำไมหินฮะ มึงปาอย่างนั้นได้ด้วยเหรอวะเอาละศึกระหว่างลิงลพบุรีกับคนป่าแล้วก็คนป่าเราชนะไปโห อะไรเนี่ยจัดโล่หนายังวะ กองกำลังเรากองกำลังเขาเยอะเหลือเกินว่ะจากนั้นก็พวกนี้มี2ตัวเองอะ ชิบหายแล้วไปดิ ไปเลย นี่หน่วยสกัดปาโล่สกัดนี่เป็นไงเจอหินลิงลพบุรีไป แต่ว่าทางด้านกำลังระยะประชิดของเรารู้สึกว่ากำลังระยะประชิดเราจะเสียเปรียบว่ะ ปั๊บปั๊บปั๊บเฮ้ยเฮ้ย ชนะไหม ไม่วะ เราจะทุ่มงบประมาณไปกับ ด้านหลังไม่ได้เราต้อง เอาระยะใกล้มานิดหน่อยแล้วก็อันนี้ไป นี่เล่นกระดูกใช่ไหม เราก็มีกระดูกเหมือนกันเป็นไงเล่นน้ำเล่นน้ำ จังหวะนี้ถือโล่มาดุมๆกันแล้ว เดินหน้าใส่กันพี่น้ำเรา ปล่อยน้ำไป2ทีแต่ว่าทหารฝั่งสีแดงเรากำลังจะหายไปเรื่อยๆแล้วก็ปล่อยน้ำมาอีก ชนะไปอย่างง่ายดาย พี่น้ำเราเทพจริงๆเฮ้ยเปลี่ยนสนามอะ เปลี่ยนยุคสมัยแล้วยุคนี้ปลูกข้าวกินแล้วแมมมอสนี่ เราต้องมี โล่คอยกันหน้า แล้วก็มี นี่ นี่ นี่แหละ เปิดทาง เอ้ย ไม่ใช่ กันทางไว้ แล้วก็ 400 ที่เหลือ มานี่เลยแล้วกัน ไปไหน ไป จังหวะนี้ ฮะ อะไรวะ ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ถือซ่อม จังหวะนี้ หน่วยถือซ่อม อือหือ อือหือ หน่วยถือไม้เราไปแล้วอ่ะ แล้วก็โดนลิงลพบุรีปาหินไป ปั๊บ เฮ้ย เฮ้ย เอา ตายวะ เอาเลยวะ มามอส เงินก็ไม่พออีก เอาชิฟเทนไปดิ มันอะไร มันเหมือนอะไรวะ ไปดิ ลุยเดียวดิ อาจจะแบบสร้างประวัติศาสตร์ เฮ้ย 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 เอาอะ เข้ามาแล้ว เฮ้ย เขาต่อสู้กับทหารทั้งกอง แต่ก็ตายอยู่ดี เราลองเอาอันนี้ไปกับชิฟเทนดิ นี่ เราต้องมีโล่กันให้เขานิดหน่อย แล้วก็มียิงสกัดหลังด้วย เอาหินไปอีกหนึ่ง เอาตัวช่วยไปอีก นี่ 5 ตัว ลองดูดิ เอ้ย เอ้ย กระโดดอะ จัมป์สแกร์ เป็นไง ฮะ สู้ไม่ได้หรอก นี่ เฮ้ย เอา กองรบกูตายละ ชิบหายละ เรียบร้อย เราจะเอาอะไรดีวะ อันนี้กัน ทุกตัวเลยไป นี่ โคตร OP นี่ เอาอีกไหม เอาอีกไหม เอ้ย เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย นี่ เรียบร้อย นี่ พี่นามเรา ไหน อะไร ทีนี้อะไรวะ เอาอะไรมาพันเป็นเกาะ ฟางเหรอ มาเกี่ยวจากตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย เอาแก๊งปลาหินไป นี่ อันนี้มา2 เฮ้ย ไม่ได้ปะ เงินไม่พอแล้ว นี่ อันแนวสู้ด้วย ไป ดูดิ อะไร เฮ้ย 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 โดนปลาพิษว่ะ ปลาพิษ แต่ยังไม่ตาย เราต้านพิษได้ แต่ว่าก็ไปแล้ว เฮ้ย ทำไมกลับมาหาเพื่อนตัวเอง วันนี้ เราโดนเล่นงานอย่างเมามันกันเลยทีนี้ ปับ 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 ฝ่ายพันธมิตรสีแดงของเราทำอะไรไม่ได้เลย นอกจากยืนรับพิษเต็มๆ เราเหลืออยู่2หน่วย เอ้ย เราเหลืออยู่3 เออ เหลือ2แล้ว แล้วก็เหลือ1เดียว เขาจะชนะได้ไหม ปาหินไป เฮ้ย ไม่รอด เฮ้ย รอดว่ะ เล่นอะไรฮะ เล่นอะไร ปาหิน ฮะ ชนะเฉยไป อะไรเนี่ย ไม่มีปลาพิษอีกใช่ไหม โอเค มีแต่ไอตัวถือซ่อม โปรเทคเตอร์ กันกลางไป จากนั้นก็ นี่ เหลือ40แล้ว <laughs> ไปดิ ลองดูดิ คิดว่าชนะไหม เฮ้ยเฮ้ยอย่าไปกันคนละทางดิเฮ้ยเอาแล้วจังหวะนี้ นักรบขวานคู่ของเรา ทำการจัดกันไปอย่างเมามัน เขาไม่รอกาดกันเลยทีเดียว แล้วก็จบภายในไม่กี่นาทีไม่ถึงวิด้วยไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำเอ้ยแมมมอสแมมมอสแมมมอส นี่เอาแมมมอสมาแล้วก็เฮ้ยไม่มีคนขี่ช้างอ่ะนี่แล้วก็นี่ เฮ้ยไม่ได้มันจะปาโดนแมมมอส มันลบไงวะ ช่างมันเถอะเอาใหม่ เอาแมมมอสมานี่ แล้วก็เอาโล่มาวางไว้ข้างหน้า กันแมมมอสของเรา จากนั้น เอาแก๊งปลาหินมานี่ สองแล้วก็อีกหนึ่งไม่ได้เหรอโอ้ไม่ได้วะ เอาปลาหอกแล้วกัน ไปดูดิ ขณะนี้ศึกระหว่าง แก๊งปลาหินอ้าว แมมมอสเฮ้ย เฮ้ย <laughs> เรียบร้อยเปิดมาแมมมอสแล้วก็เล่นตี้ตัวเองไปแล้วแมมมอสเราโดนปลาพิษใส่อย่างเมามัน แต่แมมมอสเราก็ยังสู้ แมมมอสเราสู้ไม่ถอย ยังไงยังไง แมมมอสคว้านไปแล้ว คว้านไปแล้วแต่ยังไม่ตายว่ะ โดนพิษไปเรื่อยๆแต่ยังไม่ตาย แก๊งปลาหินของเรากำลัง ลุม <laughs> แล้วก็โดนตี้ตัวเองเป็นไง ปุ๊บ เรียบร้อยแมมมอสเราเก็บหมดนึกถึงอะไรวะไอ้ ก้านกล้วยช้างตาแดง <laughs> เปลี่ยนอันนี้ใหม่แล้วอ่ะโหเพิ่งได้เล่นแมมมอสไปเองกำลังมันเลยแมมมอสอ่ะ Scarecrow ไอตัวในแบทแมนเปล่าวะ <laughs> เอาไปดูดิ ลองดู ดูดิ เฮ้ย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 เอาแล้ววะเริ่มมีเวทมนต์กันแล้วเปลี่ยนยุคกันไวมาก เฮ้ยเฮ้ย ตาย ช่างมันเถอะเอา มึงมานี่กลับมานี่ Scarecrow อันนี้รถปลาหินเปล่าวะ ใช่ไหม ฮะ อะไรวะ อะไรเนี่ยน่าสนเอาแล้วก็แกงปลาพิษนี่ไงแกงข้าวล้อมด้วยไปเอาดิ ปุ๊บหนีแกงซิ่งแก๊สแก๊ส ไหนดึงเฮ้ยเฮ้ยดิฟดิฟดิฟมีดิฟด้วย ยังไงยังไงมาแล้วเฮ้ย ตบไปทีแต่ว่าข้าวเรายังสู้ไม่ถอย เจอปลาพิษของเราไป ขณะนี้หัวฟูของเราที่เป็นคนขับรถดิฟเมื่อกี้กำลังไล่ตบอยู่ไล่ตบไป ไล่ตบไปเฮ้ย กำลังไล่ตบอยู่เขาทนได้อย่างมากโดนพิษเพื่อนตัวเองเรียบร้อย แต่สวินยังไม่ตาย ปลาพิษเอาไงโดนมา นี่เอาไป เอาไปอีกขวดหนึ่งตายไหม ยังไม่ตายวะทนนะ เราก็ปามาอีกขวด ปามาอีก จนกว่าจะตาย ตายยัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไม่ตายวะเขาหลงทางเขาหลงทาง ยังไงยังไง ฮะ ตกเหวตายไปแล้วยังไง ยังไง นี่นะก็คือ MVP ของเรา เรียบร้อย <laughs> MVP จัดๆเลย เราต้องเอาแก๊งปลานี่มา ลองลูปเดิมดู นี่ แก๊งรถซิ่งปะทะกับ นี่อัศวินรวงข้าว แล้วก็ นี่ ม้า แล้วก็ทำการดริฟมาอีกแล้ว ดริฟ ปัด เป็นไง เอ้ย ดริฟลงคลองมาแล้ว ลงคลองมาแล้ว ยังไง ยังไง นี่ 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 ดริฟไป ดริฟไป นั่น ฟรีก็ซิ่งเกิน ปุ๊บ เฮ้ย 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 ยังไง ยังไง เขาไปไม่เป็นทิศเป็นทางเลยทีนี้ ผิดจราจรกันหมดแล้ว ปั๊บ ปั๊บ ปุ๊บ แหวด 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 หน่วยทยุหน่วยธนูโจมตีไม่ได้เลยฮะ เพราะว่าเขาซิ่งเกินไป แต่ว่า ความซิ่งของเขาหยุดลงไปพักหนึ่ง แต่ก็หยุดอะไรเขาไม่ได้ ปุ๊บ จังหวะนี้ แก๊งปลายาของเราก็กำลัง เอ้ย รถดิฟของเราคว่ำไปแล้ว คนขับไล่ตบเรียบร้อย เราจะลองแก๊งปลายาดู แล้วก็เอานี่มา เฮ้ย เอา ไม่ได้วะ เอาปลายาสักนี่แล้วกัน แล้วก็เอาแก๊งข้าว แล้วก็อันนี้1คัน โอเค ไปดิ แหม ดิฟ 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 นี่ ปลายา แล้วชน เป็นไง ชน <laughs> ชนตีตัวเองด้วย เฮ้ย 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 ซิ่งไปแล้ว ซิ่งไปแล้ว ยังไง ยังไง นอนเหรอ อย่าเพิ่งนอน นี่ ดิฟใส่เลย เพื่อนเรากำลังจะลุก แต่ก็ลุกไม่ได้ เพราะโดนชนลงกลับไปเหมือนเดิม เฮ้ย เขามีปืนด้วย เขามีปืนปาหินด้วย แต่ว่า อ่ะ ฮะ รถดิฟเราตกเหวไปแล้ว แก๊งเอ้ย ปืนปาหินยังไม่ตาย แต่ก็ตายไปแล้ว แก๊งปลายานี่ MVP จริงๆ แก๊งปลาขวดเนี่ย เราจะเอาไอ้ตัว Harvest มานี่ แล้วก็ เอาแก๊งปลายามานี่ ลองดูดิ เฮ้ย อะไร ส่งพลัง ส่งพลัง ส่งแรงใจ เฮ้ย ไอตัวคิงถือดาบใช่ไหม ไปไหน เจอเคียวไป โซอิเตอร์ รู้จักเปล่า มีหลายตัวด้วย <laughs> ปึ๊บ เขาถือมาพร้อมกับ Excalibur สุดแกร่ง Excalibur ของเขาฟันไม่เลือกหน้า ตอนนี้แก๊งปลายาของเรากำลังทำหน้าที่ปลาอย่างสุดชีวิต โซอิเตอร์ของเราเหลือ2ชีวิต เป็นไง เป็นไง ส่งพลัง อันนี้ก็ boost จังเลย boost พลังกันไป ส่วนแก๊งปลายาของเราก็ ปาไปเรื่อยๆ ไม่มีวันหยุด ตอนนี้นักรบของเราไปหมดแล้ว แต่อัศวินยังไม่ไปเอ๊ะไปแล้วไปแล้วยังไง ยังไง คิงคิง เป็นไงยังไม่ตายอีกวะมึงถึกจังวะ แต่ว่าแก๊งปลาขวดของเราก็ปลาต่อไปเรื่อยๆไม่หยุดไม่หย่อน ปลาอีกปลาแล้วปลาอีก ปลาไม่พักไม่ผ่อน ปลาไป ปุ้งป้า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 ง ปึ๊บ ปึ๊บ คิงของเราเดินติดหินไปแล้ว ติดหลืบหินไปแล้วยังไงยังไง ติดหลืบหินแก๊งปลาขวดของเราก็ปาไปเรื่อยๆไม่หยุดไม่หย่อน <laughs> นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้าป่าไปแล้วหาที่ซ่อนใช่ไหมหนีไปไหนไม่รอดหรอก ฉันจะตามแกไปทุกที่ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยจะหนีลงเหวเหรอ ไม่ได้หรอกอ่ะอ่ะเอา เอา อะไรเนี่ยอันนี้ยุคอะไรอีกวะยุคอัศวินนะเห็นไหมตัวคิงที่เราสู้ด้วยเมื่อกี้ด้วยฝั่งตรงข้ามเป็นสปาร์ตันวะสปาร์ตันเอาไว้นี่ได้ไหมไม่ได้เฮ้ยโอ้เฮ้ยเชี่ยโอเค ธนูเอาไว้นี่ นี่หน่วยซุ่มยิงแล้วก็เอาคิงมาตัวเดียวตรงๆเลยไป archer อีกตัวดีไหมเอาอีกตัวแล้วกันไว้นี่ไป ขณะนี้สปาร์ตันปะทะกับ อัศวินผู้แกร่งกล้า หน่วยสปาร์ตันจะต้านอัศวินได้หรือไม่ เนื่องด้วยอัศวินของเราดาบยาวกว่าสปาร์ตัน ก็โดนไป สปาร์ตันใช้หอก หน่วยสปาร์ตันโดนคิงกวาดเรียบ ขณะนี้ หารู้หรือไม่ว่าหน่วยสปาร์ตันได้บุกเข้ามาโจมตีหน่วยซุ่มยิงแล้ว หน่วยซุ่มยิงของเรากำลังแบบ ยังไงดีวะ โดนต้อนจนมุมแต่ว่าคิงของเราอยู่ไหนแล้ววะ คิงของเรา มา เล่นอยู่ข้างหลัง หน่วยซุ่มยิงของเราหายหมดแล้ว จังหวะนี้ คิงปะทะกับโล่4อัน เหลือ3แล้วไปแล้ว1โดนเอาโล่ไล่ฟาด โล่ไล่ฟาดกับดาบไล่ฟาดใครมันจะชนะฮะเอาสวินนี่สัก2ตัวเอาหน่วยซุ่มยิงมานี่มานี่เฮ้ยเอา healer ด้วยดีกว่า คนละตัวไปเอานักดาบฝึกหัดไปด้วย นี่เฮ้ยนี่ฮิวฮิวฮิว บูทบูท <laughs> นี่ ทำไมเสียงมันเหมือน lightsaber อย่างวะ ฮะฮะ สัตว์กำลังอวย <laughs> แล้วก็มายืนฮิวกันอยู่อย่างนี้เนี่ยนะยังไงยังไงนักดาบเอ้ยนักธนูไปแล้ว หน่วยซุ่มยิงของเราอีกตัว โดนไปอีกแล้ว ยังไง เรียบร้อย เอามาอีกไป3ตัวเลย นี่ ฮิวไปฮิวไป บูทบูทบูทรู้จักป่ะ อะไรเอ้ยเอ้ยเอ้ย ทำอะไรไม่ได้หรอกนี่ ส่งพลังใจอย่างเต็มที่ ฮิวยับยับฮิวยับยับ โดนปาดเฮ้ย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 คิงดูหลังดูหลังเออชิบหายแล้ว คนฮิวไปหมดแล้ว จังหวะนี้ คิงกำลังโดนลุมแต่ว่าเขาจะหวดไปหรือไม่ เรียบร้อยโคตรชอบ <laughs> อย่างปั่นเลยใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับก็เอาไว้เจอใหม่ในวิดีโอต่อไปครับ